เอ้าใครมาวะ ใครมา ใครมา เอ้าเอ้าเอ้าพี่โดนี่เองไอ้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  ทักทายพี่โดหน่อยทักทายพี่โดหน่อยดีดี พี่โดหนีไปอีกแล้ว พี่โดหนีไปพี่โดหนีดีดีไปอีกแล้ว โอ้ย โดนี่ไม่ไหวเลย ไม่เอาความร่วมมือเลยไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยนะโดเธอเนี่ย นะ บ่มีรถกับปล่อยเสือกยาวๆอย่างสี่ได้นะครับ แต่ถ้ารถมากก็จับเสือกสั่นเขานะครับ ป้องกันเพิ่นยางป้องกันเพิ่นแลนนะครับเนาะ ครับบรรยากาศเช้าๆ พาน้องสาวเดินเล่น เดินชมตะเวนแดงแดง เบิ่งตะเวนมันขึ้นสีแดงใจปลายเลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆครับ เดี๋ยวเสียเบิ่งชัดๆครับตะเวนแดงครับ ตะวันแดงสาดแสงส่อง นะครับ ป๊าด สวยงามครับ ไปดีๆเข้าบ้านลูก มาดีๆมานี่ ดีๆ ดีๆมานี่มา เออไปแล้วไปเล่นน้ำแล้ววันนี้ หาหมองลงน้ำแล้ว เบิ่งบักหมูหน่อยนางยืนแนม หมูหน่อยยืนแนม <laughs> เป็นตาลิโตนเป็นตาลิโตนหมูหน่อย เออวันนี้เราได้เห็นรถนักเรียนนะครับ พี่โดนอนมองสาวนักเรียนแล้ว นี่แน่ โอ้สวยงาม พี่โดนอนมองสาวนักเรียนด้วย ไอ้ยะบ่ธรรมดาโดไม่ธรรมดานะเราน่ะ แต่เว้นกำลังขึ้นแดงจึงคืงได้ผุน ท่านอนพี่โด เฝ้าหน้าบ้านนี่แหละคือคือเฝ้าหน้าบ้านของแท้นะครับ <laughs> นี่คือเฝ้าหน้าบ้านของแท้พี่โด นี่ครับบรรยากาศนะครับ พี่โดนอนมองสาวนักเรียน <laughs> ไปแล้วครับรถนักเรียนนะครับ สองคันครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับจะเป็นรถบัสรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่ารุ่น สมัย โบราณนะครับ ใช้เป็นรถประจำทางระหว่างอำเภอนะครับ วิ่งในจังหวัดนะครับรถคันสองคันที่ผ่านไปเนี่ยคือเป็นรถที่วิ่ง ศรีสะเกษ กันทรลักษ์นะครับ หรือว่าปลายทางคืออำเภอกันทรลักษ์นะครับ แต่ว่าก็จะมีบางมือ เพิ่นจะแล่นไปถึงน้ำยืนนะครับ อุบลราชธานีนะครับ ก็คือปลายทางอยู่ที่น้ำยืนนะครับศรีสะเกษไปกันทรลักษ์ไปน้ำยืนนะครับ รถ และทุกมือนี่คือรถรุ่นนี้ก็จะปลดระวางนะครับ แล้วทางขนส่งเพิ่นก็ไป ใส่เป็นรถตู้นะครับ รถมินิบัส กับรถตู้ปรับอากาศนะครับ จำกัดจำนวนผู้โดยสารนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ เครื่องยนต์นะครับ เกินอายุเกินกำหนด เพิ่นกะบ่ให้แล่นเนาะครับเนาะทุกมือนี่ ก็เลยต้องได้ <coughs> รถกลับมาไว้บ้าน ตอนนี้ก็เป็นรถรับส่งนักเรียนนะครับแล่นรับส่งนักเรียนตามเส้นทางรับส่ง ตามหมู่บ้านนะครับ และนำส่งที่โรงเรียนวัดหลวงวิทยานะครับอยู่ใน ตัวเมืองศรีสะเกษเท่านั้นแหละครับพี่น้อง ก็เหมือนเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับแลนขี้ดินไงง่องนะครับหนังไทยสมัยโบราณเนาะพี่น้องเนาะ พระเอกใส่กางเกงยีนขาเดบนะ ขาบ้านนะนะกางเกงยีนขาบ้านนะ ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวนะ ใส่แว่นตาดำผมไอ้ ยาวๆยักษ์ๆนะครับ แล้วก็สะพายกระเป๋าเป้ข้างหนึ่งนะครับ สะพายแขนหนึ่งยางลงรถมาขี้ดินไงกลุ่ม แล้วก็ถือไอ้ เขาเอิ่นเอียงฉลอมบ่ ถือฉลอมของฝากนะครับ ลงรถมาแบบเท่ๆนะครับหนังไทยสมัยตะกี้ บรรยากาศดีครับพี่น้องสวยมากนี่โอ้ยตัวไผตัวมันโหลดหาหม่องอยู่หม่องเศร้าเลย แดดครับ แดดครับพี่น้อง แต่สิเว้าไอ้ดีๆก็คือข้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ที่มันเป็นโฮมนี่หม่องนี้จะเย็นที่สุดครับข้างเฮือนนะครับข้างเฮือนใหม่ ข้างเฮือนหลังใหญ่นี่จะเย็นที่สุดคือหม่องนี้ครับ นี่ ซอกนี่นะครับนี่ โฮมมันจะมันจะเป็นโฮมหม่องนี้แล้วก็ โฮมต้นบักม่วงหลังบ้านนั่นแหละครับ ที่อากาศจะเย็นนะครับ หม่องอื่นก็คือฮ้อนอบอ้าวครับในซุ้มนี่แต่โอ้ยเว้านั่งบ่ได้เลยล่ะ พอเฮาหดน้ำไปนี่มดเพิ่นก็สิผุดขึ้นมาจังซี่แหม เนี่ยเต็มมีแต่ขวยมดเลยพี่น้อง นี่ เต็มเลยล่ะมีแต่ขวยมดนี่ จักเพิ่นว่าแต่ใส่ไหม หดยามกลางคืนก็ดีอย่างหนึ่งครับฮอดเช้ามามันก็แห้งเวลาเฮาย่างมันก็บ่เปียกบ่เละนะ แต่ว่าถ้าหดยามมื้อเช้านี่เฮาก็สิย่างเหยียบบ่ได้เด้มันเละ ดินตัวนี้นี่ มันแน่นลงนะครับแต่ว่าพอแต่มันถึก มันแน่นแต่พอมันแห้งแล้วบัดนี้พอแต่มันถึกน้ำปึ๊บมันก็จะเละหน้ามันจะเละนะครับ ดินตัวนี้นี่ มันต้องมีหญ้า ปกคลุมหรือว่า มีหินคลุก ฝังนะครับมันจะค่อยสิบ่เละนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวไอ้แม่หน่อยมาครับถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะ เฮ็ดแบบใดนะครับถ้าเบิ่งว่าเพิ่นจะเอาจังไงระหว่างเทพื้น ปลูกหญ้า หรือ เทหินนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ วันที่แปดเพิ่นกลับมาจังค่อยปรึกษาหารือกันต่อนะครับกับ การเฮ็ด ในสิ่งต่อไปในเรื่องต่อไปนะครับหม่องใดที่เพิ่นจะเฮ็ดหม่องใดที่เพิ่นต้องการ อันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดอันใดเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็บอกสร้างนะครับ อ่ะ เราทำหน้าที่ดูแลครับคอยดูแลคอย บริหารจัดการให้นะครับ ในสิ่งที่เพิ่นต้องการนะครับ ถ้าแม่นเปิดน้ำโซลาร์เซลล์มาใส่เนี่ย เขาต้องเซาะร่องบ่ เซาะร่องอันนี้ไหม เซาะร่องน้ำพื้นนะให้น้ำมันไหลไปตามร่องนะครับ มันไหลไปตามร่องมันขัง แซอยู่เลยนะ แต่ถ้าแม่นเขาบ่เซาะบ่เปิดเนี่ยเปิดไปจังซี่มันก็สิไหลหาดลงไปในทางพุ่นแล้ว ครับ พี่โดว่าเย็นดี หดน้ำดินแล้วเด่นมันเย็นนะครับพี่โดนอนสบายเลย เย็นมากพี่โดว่าชอบแบบนี้ชอบแบบนี้โดชอบ เนี่ยแบบนี้โดปลื้มอ่ะ เฮ้ ดูท่านอนก็รู้ <laughs> ปลื้มอ่ะปลื้มโดปลื้ม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้สำนีสกอนนะครับเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ